เราจะชี้ว่าคนนี้เป็นคนดีคนเลวมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขา รูปหล่อสวยงามมันไม่ใช่เนาะ แต่ว่าคนเราจะชี้กันว่าดีเลวเนี่ยมันอยู่ที่ว่าพฤติกรรม แห่งการทำพูดคิดนะ ถ้าทำพูดคิดในทางที่ดีก็เรียกคนดี ทำพูดคิดในทางที่ไม่ดีก็เรียกคนชั่ว ดีชั่วก็อยู่ที่การกระทำของแต่ละคนนั่นแหละ อันนี้เขาเรียกว่าตัว สังขารธรรมนะสังขารขันธ์นะ ฉะนั้น เรามาอยู่ที่วัดเนี่ย ทั้งพระทั้ง เณรทั้งแม่ชีโยคีทั้งหมดนี่เนาะ มาอยู่ที่วัดณที่วันนี้หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ตามเนาะ สภาพจิตของคนเรานี่ก็ที่เราเรียกว่าสังขารธรรมสังขารขันธ์นี่ ก็จะ มีการปรุงแต่ง โดยอาหารที่ปรุงแต่งอยู่นี่ก็คือ คำพูดที่อาจารย์กำลังเทศน์นี่เนาะ เป็นอาหารให้แก่ตัวสังขารขันธ์นะตัวสังขารธรรมนะ และก่อให้เกิดสุขเกิดทุกข์ใช่ไหม ก่อให้เกิดความทรงจำเก็บไว้เป็นฐานแห่งจิต โดยผ่านทางทวารไหน อะไร หูเนาะโสตทวาร แล้วผ่านทางไหนอีก ตาที่เห็นใช่ไหม อาศัยตาที่เห็นอาศัยหูที่ได้ยิน แต่ไม่ต้องอาศัยจมูกเนาะ ไม่ต้องอาศัยลิ้นเนาะ ไม่ต้องอาศัยกายเนาะ แต่อาศัยตาหูแล้วก็ ใจ เนาะตาหูแล้วก็ใจ นี่ทำหน้าที่เนาะทำหน้าที่เก็บข้อมูลนะ เก็บข้อมูลแห่ง ข้อมูลเนี่ยคือการแสดงธรรมเลยเนาะ แล้วเข้าไปปรุงที่จิตเนาะ เป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมเกิดขึ้นนะ เนี่ยก็เป็นกุศลกรรมอกุศลกรรมเกิดขึ้นเนาะ ถ้าเป็นกุศลกรรมกุศลธรรมก็ฉลาดเนาะ กุศล ถ้าเป็นอกุศลธรรมอกุศลกรรมก็ ถ้ามันตรงกันข้ามฉลาดเนาะ ไม่ใช่ฉลาดก็คืออะไร โง่เนาะ ความโง่เขลาเนาะ ความโง่เขลา เรียกว่าอกุศลเนาะอกุศลมันเกิดขึ้นนะ เนี่ย คือว่าสิ่งที่ป้อนให้พวกเราเนี่ยเสมอกันเนาะ ผ่านทางตาทางหูทางใจเสมอกันแต่ว่า สังขารธรรมที่ปรุงแต่งออกมาไม่เหมือนกันเนาะ ไม่เหมือนกันก็อยู่ที่ว่า มีความฉลาดมีปัญญามีศรัทธานะมีสมาธิ ต่อสิ่งที่เราเสวยเนี่ย สิ่งที่เราได้รับนี่มากน้อยแค่ไหน ถ้าเรามีฉลาดมีศรัทธามีปัญญา เราก็ได้บุญเป็นส่วนมาก ถ้าเราไม่ฉลาดขาดศรัทธาขาดปัญญาขาดสมาธิ มันก็ได้อะไรเป็นบาปเป็นส่วนมากล่ะ ต่างจากบุญก็คืออะไร บาปเนาะ ตรงข้ามกับกุศลก็คืออกุศลนี่นะ สิ่งนั้นสิ่งที่ปรุงเข้าไปปรุงเป็นอาหารหล่อเลี้ยงใจหรือเป็นเหตุปัจจัยที่ ให้เรารู้ เป็นสิ่งเดียวกันเนาะ เช่นทางตาทางหูทางใจก็คือ รูปเสียงและธรรมารมณ์เนี่ยความหมายของการแสดงเนี่ย แต่ว่าเราจะได้บุญได้บาปมากน้อย แค่ไหนนั้นอยู่ที่ใจปรุงแต่งนะ นี่อย่างนี้นะ เอาละนี่เรียกตัวสังขารนะ ตัวสังขารธรรมเนี่ยที่จะพาเราไปสู่สุคติทุคติได้นะ ที่พระองค์ได้ตรัสว่าจิตเตอสังกริเถสุคติปฏิกังขา ว่าบุคคลใดมีจิตไม่เศร้าหมองมีสุคติเป็นอันหวังได้ จิตเตสังคริเถทุคติปฏิกังขาถ้าจิตเศร้าหมองมีทุคติเป็นอันหวังได้ ก็หมายถึงว่าธรรมที่พาเราไปสู่ สุคติทุคตินั้น ก็คือสภาพจิตที่ผ่องใสหรือเศร้าหมองเนาะ ถ้าจิตผ่องใสก็ไปสู่สุคติ ถ้าจิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุคติ มันก็ไม่ใช่ใครพาไปเนาะ เนี่ยจิตที่ผ่องใสหรือจิตที่เศร้าหมองนั่นเองเป็นตัวพาไป เนี่ย เหมือนกับเรามาบวชเนี่ยจะบวชเป็นพระบวชเป็นเณรบวชเป็นแม่ชีบวชเป็นโยคีนุ่งขาวห่มขาว ก็เพราะอาศัยจิตเศร้าหมองหรือว่าอาศัยจิตผ่องใส จึงได้มาบวชเนี่ยเพราะอาศัยจิตอะไร จิตผ่องใสเนาะ เพราะอาศัยจิตผ่องใสจึงได้มาบวชนะ แต่ถ้าจิตเศร้าหมอง มันไม่มาเนาะ ไม่มาบวชละไม่มาบวชเป็นพระเป็นเณรเป็นแม่ชีโยคีละนะ แต่จริงอยู่ที่ว่าเพราะโยมบางครั้งเราทุกข์เราเห็นทุกข์เจอทุกข์นะ หรือว่าเพราะเห็นโทษของกิเลสเนี่ย เราจึงเข้ามาบวชอย่างนี้นะ พอเราเห็นทุกข์เห็นโทษของกิเลสเราจึงมาบวชนะ แต่ตอนที่เราเห็นทุกข์เห็นโทษของกิเลสนั้นจิตไม่ได้เป็นจิตเศร้าหมองนะอันนั้น จิตมันมีปัญญาขึ้นมา จิตมันมีความรู้ขึ้นมา หาทางออกที่ถูกต้อง จึงเข้าวัดอย่างนี้นะ เนี่ยเพราะว่ามีปัญญาขึ้นมานะ จิตมันผ่องใสขึ้นมานะลูกนะ จึงได้เข้ามาสู่ทางนี้ เนี่ยถ้ามันจิตเศร้าหมองนะถ้ามันทุกข์มันก็ ไปทางที่ชั่วเลยเนาะ ไปทางที่ชั่วล่ะ เพราะมันจิตไม่ผ่องใสเนี่ยนะ บางทีเป็นทุกข์ไปหายาเสพติดมาเสพอย่างนี้เห็นไหม อย่างนี้นะ ก็เรียกว่าจิตมันเศร้าหมองนะ นี่ เป็นทุกข์มันไปหาเหล้าหาเบียร์มากินมาดื่มอย่างนี้เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าจิตมันเศร้าหมองนะ เป็นทุกข์แล้วจิตมันไม่ผ่องใสไม่เห็นโทษอ่ะ มันก็ไปทางไม่ดีทางที่ชั่ว แต่ถ้าทางดีก็ มันก็ถ้าจิตมันเป็นบุญขึ้นมามาทางดี นะ ฉะนั้นการที่โยคีมา สละตนเองมาเจริญสติปัฏฐานนะ มาเจริญภาวนา มาประพฤติปฏิบัติเนี่ย แสดงให้เห็นว่า จิตของโยคีทั้งหลายนั้นเป็นกุศลจิตขึ้นมา มันอาจจะเป็นชั่วขณะหนึ่งเนาะ ชั่วขณะที่ว่าคิดได้ว่าเข้าวัดดีกว่าเนาะ นี่เป็นส่วนกุศลจิตเกิดขึ้นนะแต่มาเข้าวัดแล้วเนี่ยเป็นไง <laughs> กุศลบ้างอกุศลบ้างอีกแล้วเนาะ บาปบ้างบุญบ้างคิดดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหมโยคีเนาะ นั่งภาวนาเดี๋ยวก็กิเลสมาแล้วเนาะ นั่งภาวนาโลภโกรธหลงมาแล้วเห็นไหม นึกว่าจะได้บุญกลับได้อะไรไป ได้บาปไปแล้วเนาะ นั่งติ้ง โอ้คนอื่นมองข้างหลังข้างหน้าข้างหลังนะมองดูโอ้ นะหน้าสีชมพูขึ้นมาเร็วนะ ดูสิผ่องใส <laughs> ที่ไหนได้มันโกรธนะจนหน้าแดง <laughs> เรียกว่าโกรธจนหน้าแดงเลยเนาะ เขาก็นึกว่าโอ้โห ราศีกำลังขึ้น <laughs> ที่แท้กิเลสกำลังขึ้นเนาะอย่างเงี้ยเนาะ ไม่แน่ใช่ไหมไรเนาะ อันนี้แหละตัวเป็นตัวสังขารธรรมเนาะ ตัวสังขารขันธ์กำลังเกิดนี่ แล้วทีนี้ก็ตัวกุศลธรรมอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นมานี่แหละนะ เป็นที่พึ่งแก่เรานะ กุศลธรรมอกุศลธรรมนี่แหละจะเป็น กรรมใช่ไหมที่ว่าเรามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดดีหรือชั่ว เราจะเป็นทายาทเป็นผู้รับ ผลแห่งกรรมนั้นเนาะ แสดงว่าเราได้กรรมเป็นอะไร เป็นที่พึ่งเนาะ ตัวกรรมตัวนี้แหละมันก็คือตัวสังขารธรรมนั่นเอง ภาษาพระเราเรียกว่าเจตนานะ ที่พระองค์ได้ตรัสว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามินะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเนี่ยเป็นกรรม นะ คือว่าเมื่อตั้งใจทำพูดคิดในสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นกรรม ถ้าตั้งใจทำพูดคิดในทางที่เป็นกุศลก็เรียกว่ากุศลกรรม ถ้าตั้งใจทำพูดคิดในสิ่งที่ไม่ดีเป็นอกุศลก็เรียกว่าอกุศลกรรม นะ เนี่ย การที่เรามาเดินจงกรมนั่งสมาธิ ทุกก้าวทุกขณะที่เราก้าวไปอย่างมีสติเนี่ย นะกำหนดไปอย่างมีสติเนาะ ก็เป็น กุศลกรรม แต่ถ้าเราก้าวไปอย่างขาดสติ มันก็เป็นอกุศลกรรม นะ เป็นกุศลธรรมอกุศลธรรม ทันทีในขณะนั้นๆถ้าพลั้งเผลอก็เป็นบาป ถ้าไม่พลั้งเผลอก็เป็นบุญ